พี่น้อง มาเปิดคลิปกันยามค่ำๆ 5 โมง ปลาตอดพี่น้องเห็นบ่ หันคันเบ็ดโกงเลย EP นี่ก็บ่ไกลบ่ไกลดอกพี่น้องเอ้ย อยู่หมายนี่พี่น้อง โอ้ ย้อนแสงหน่อยหนึ่ง <coughs> โลนพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดคลิป EP นี่สงสัยเป็น EP 105 มั้งพี่น้องเอ้ย ถึงฤดูตกปลากดแล้ว ไปหาเลาะไสก็บ่ค่อยมีปลาพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป มานี่เมื่อวานสิคือ แต่ว่าบ่ได้ถ่าย บัดนี้ก็เลยเฮ็ดคลิปเบิ่งพี่น้องเอ้ย เอ้า EP นี่พี่น้อง ปลากินน่ะพี่น้อง ทันบ่พุ่น เห็นบ่พี่น้อง ฝูงมันน่ะพี่น้อง ตัวแรกแห้งมา โอ้ย กล้องหลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่หลุดซ้ำดอกเด้อ กล้องแกล้งซ้ำพี่น้องเอ้ย เอ้า มันบ่มีไผถ่ายให้พี่น้องเอ้ย นี่ตัวแรกแหกหมาน เปิดคลิป เอ้า หมาน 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 EP นี่พี่น้องเอ้ย เอาติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย ปลดปลาจักบาทก่อน ตัวแรกแหกหมาน EP 105 อยู่บ้าน มันสิเป็นบ้านยางสังขโพพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบอกข้างทางมาบ่ทัน ปีกายนี่เคยมาเห็นเขาตกกันเขาได้กันหลายอยู่พี่น้อง EP นี่ผมเลยมาพี้ มาประตูน้ำหม่องบ้านยางนี่ล่ะ เพิ่นกำลังเฮ็ด หม่องผมมาฮอดนั่น เสียงแมคโครบึ้มบั่มบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่พี่น้องนี่ มันสิลงหนอง หนองสร้างใหญ่บ่เขาเอิ้นนี่ เป็นหนองใหญ่พี่น้อง เขาจกใหม่ เอ้า EP นี่เห็นนะพี่น้อง ตัวแรกแหกหมานเปิดกล้อง ติดตามกันไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย 5 โมงกว่าๆ เลยละ มืดปานใดจั่งสิเซา นะพี่น้อง อีกตัวหนึ่งพุ่น เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย เกือกขี้ดินอ้อมๆ มา หมาน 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 EP นี่เติบที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย เปิดกล้อง มาตัวนี้หน่อยก็ไข่เด้พี่น้องเอ้ย นี่ละหมาย มามื้อนี้คือบ่เห็นไผบ่พี่น้องเอ้ย อยู่ผู้เดียว ลืมทันได้ค่ำแน่บ่ ทันได้เลิกงานบ่เพิ่น เอาติดตามกันไปเบิ่งพี่น้อง EP 105 ได้เฮ็ดแล้วล่ะประเทศนี้คลิปก็ได้ เพิ่นน่ะหมาน หมายแหม เพิ่นเฮ็ดบล็อกใหม่พี่น้องพุ่น เฮ็ดบล็อกใหม่ ถมน้ำหม่องเพิ่นเจาะน้ำหม่องให้มันไหลหม่องนี้นะพี่น้อง นี่ไหลออกลงหนองใหญ่ เมื่อวานนี่ก็สิคือๆ อยู่ ผมก็เลยมามื้อนี้เลยมาเฮ็ดคลิปเบิ่ง ว่ามันสิหมานคือเมื่อวานบ่พี่น้องเอ้ย เอาติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย กันไปยาวๆ ไปละ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใด สั่นนี่เด้อ ขากล้องบ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย นี่ละไม้พี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นจั่งใดล่ะ มันก็มาฮอด เห็นแล้วสองแต้ม เอ้า เปิดกล้อง มันเป็นบล็อกอยู่เทิงๆ พี่น้องเอ้ย ทางใต้มันเป็น เขาเลยก็เจาะน้ำให้มันไหลนะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่เทิง ผมมาฮอด 5 โมงพอดี มันเซาเฮ็ดงาน เบิ่งพี่น้องเอ้ย มันสิคือบ่ บางหันหย่อนลงสองหมากก็กินสองตัวแล้ว แต่ว่าตัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ขากล้องก็ลืมพี่น้องเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวใส่อันนี้ คือเห็นต่อเลยพี่น้อง ผมว่าหมู่บ้านเขาเจ้าก็เล่นกันอยู่พุ้น ข้างนั้นเขาเจ้านั่งอยู่ <laughs> กองโฟมเขาเจ้าจนแตกพี่น้องเอ้ย เอฟซีแถวบ้านยาง เอฟซีแถวอันนี้เพิ่นคือสิฮู้อยู่ดอก คือหมายนี่ สองสามมื้อว่าหั่นพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เฮ็ดคลิป มีแต่ไปเลาะ มีแต่น้ำ ปลาบ่มีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดปีนี้ เซียนเบ็ดทั้งหลายก็หม่องใดปลาเข้าก็คอมเมนต์ใต้มาบอกแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย หม่องใดปลาเข้า เอ้า ติดตามกันไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย EP นี้ก็ได้ มาผู้เดียว บ่มีเลยเซียนเบ็ดมื้อนี้ คือปลาบ่เข้าบ่พี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง แต้มที่สาม มัน พี่น้องเอ้ย แต้มที่สาม เติบโต เริ่มโตงามขึ้น งามขึ้นนี่พี่น้องเอ้ย เอา ติดตามกันไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีเซียนเบ็ดเข้ามานี่ มัน ผมปลดปลาก็มาแหนบกับขากางเกงสิ โอ้ย กล้องก็สั่นเพราะกล้องพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เลยลุ่มๆ ดอนๆ เบิ่งแล้วมื้อนี้ สิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอด 5 โมงกว่าแล้ว เอ้า หมายก็นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอฟซีแถวบ้านยางสังกะโพนี่คือสิฮู้ดีดอก ทั้งม่วงทั้งหยังนี่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ไกลอยู่ บ่ไกลบ้านผม ผมเลยขี่มอไซค์มา ออกมาผู้เดียว แต่ว่าอยู่หม่องสะพานบ้านยางนั่น เขาเจ้าเอาหลายอยู่พี่น้อง ปีกายผมมามันหมานอยู่ ผมเลยมาเบิ่งหม่องนี่ ประตูน้ำนี่ น้ำพัดบ่ไหลหม่องประตูน้ำ เขามาเจาะหม่องเขาเฮ็ดเวียกอยู่ประตูน้ำพี่น้องเอ้ย เอ้า ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย ว่าสิหมานส่ำใดมื้อนี้ ฮอดฤดูการตกปลาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้เฮ็ดคลิป นี่ล่ะพี่น้อง หมายก็ได้ น้ำไหลค่อยๆ เขาเจ้าเฮ็ด ทั้งเทิงเขาเจ้าเลยมาจกให้น้ำไหลอยู่นี่พี่น้อง มันจะไหลลงหนองใหญ่ หนองนี่เขาเอิ้นหนองอิหยังล่ะ ผมก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าแถวหนองช้างใหญ่ล่ะพี่น้องเอ้ย แถวบ้านหนองแต้ แถวบ้านยางสังกะโพเด้อพี่น้องเอ้ย เซียนเบ็ดแถวม่วงแถวตำบลหัวเรือคือสิฮู้ดีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ว่ามันอยู่ไส มันบล็อกตัวนี้ก็อยู่หลังวัดบ้านยางสังกะโพพี่น้องเอ้ย เอ้า นึกว่าปลาตอดพี่น้อง บ่ตอดซ้ำ เอา ติดตามกันไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ซ้ำค่ำซ้ำมืด มันสิหมานส่ำใด บ่ได้เฮ็ดคลิปจักเทื่อพี่น้องเอ้ย พอดีแหละฤดูกาลนี่ ฤดูกาลตกปลาแหละพี่น้อง ก็เลยสิเฮ็ดคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าเบิร์ตหาอยู่หากินนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เอ้า ตกปลากันพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิหมานบ่มื้อนี้ ค่ำนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ พอดีเนาะ โอ้ย มา 5 โมงกว่า มาฮอดพี้พี่น้องเอ้ย เอ้า ติดตามกันไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย คันมันมืดผมก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ เขาไปปิดคลิปกันอยู่บ้านพุ้นล่ะพุ้น อู้ย ปลากำลังมาพี่น้อง เห็นบ่พุ้น สวบจุบจุบจุบอยู่พุ้น สงสัยปลาเซียนเบ็ดเขามา เขาว่าปลาบ่เข้าของพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ วานปลาเข้าดีเด้อพี่น้อง ผมบ่ได้ถ่ายคลิป พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดงานอยู่นี่ ลาวว่าแหเฮาก็ขึ้นเมือว่าหั่น จักจั่งใดลาวได้หลายอยู่ปรากฏ เขาเจ้าตึกแหอยู่นี่พี่น้อง แกงนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ปลายเบ็ดซอยกันพุ้น สิคือบ่มื้อนี้ ไปเขื่อนปากมูลก็บ่คือพี่น้องเอ้ย ไปเลาะแถวพะนาก็บ่คือ ตะการก็บ่คือ น้ำมาเบิดอะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสูงสุดก็บ่เกินโลนี่ล่ะปลา เอา แขกรับเชิญลอยมาพุ้นพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พุ้น ไป งูหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ไป อู้ ปลากระตอดปลา เอา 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 งูก็บ่งู <laughs> เบิ่งกัน ติดตามกันไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย EP นี้อยู่ผู้เดียว มื้อนี้คือบ่เห็นเซียนเบ็ดมาอู้พี่น้องเอ้ย ปลาตอดมันหั่น เอาปลายเบ็ดไปไล่งูพี่น้องเอ้ยไหม โอ้ย นี่นะ ใส่เหยื่อก็ได้ แกงแหน่เด้อกล้อง สายอันนี้มันย่านนะพี่น้องเอ้ย สายกล้องย่านนะ เอิ้ง เลยถ่ายไปตลอดพี่น้อง มันสิค่ำนะ ก็เลยย่านมัน พี่น้องบ่ได้เบิ่ง เอามาแล้วพี่น้อง เห็นบ่พุ้น ตัวปลา อู้ แขนเสือ เห็นบ่พี่น้อง อ๋อ หมาน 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 พี่น้องเอ้ย ตัวน้อยตัวใหญ่ไคแน่ แต่ปลาอยู่นี่มีแต่ตัวไข่ๆเด้อพี่น้อง เอา ปลดปลากันพี่น้องเอ้ย ติดตามกันไปเบิ่ง พี่น้องเบิ่งปลายเบ็ดใส่กันที่นี่ ปลดปลาแล้วล่ะ มันสิต่อเนื่องบ่ มื้อนี้ไคแน่แต่พี่น้องเอ้ย มันมีตัวงามอยู่ พุ้น ปลากำลังขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ก็บ่ค่อยเห็นเซียนเบ็ดเว้ยพี่น้องเอ้ย อยู่หม่องสะพาน เขาว่าเขาเข้าดีขนาดพี่น้องเอ้ย อยู่หม่องบ้านยาง สะพานออกบ้านยางพี่น้อง แต่ผมมาบ่ทันเขาเจ้า น้ำค่อยลง ผมไปย้อนเบิ่ง มาฮอด บ่เห็นปลาพอโต คนก็บ่มี มานี่ก็บ่เห็นคน ปลาบ่เข้าพี่น้อง ก็เลยเซามาตก เอา ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย ว่าหมานบ่มื้อนี้ มาฮอดคือบ่เห็นเซียนเบ็ดจักคน ดึง ตอดก็คือว่างนะว่าที่ ยังสิค่ำไว้ไว้ไว้ เอฟซีสิบ่เห็น โอ้ย พี่น้อง ปลากระบอนดีอยู่ ปลาเข้าเริ่มเข้าละ โอ้ย พวกกูเก็บกูเก็บอยู่ เอา ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย ค่ำพุ้นล่ะสิ จังสิบ่ได้ถ่าย พี่น้องพุ้น เห็นบ่พี่น้อง มาแล้วพุ้น อยู่ในน้ำพุ้นพี่น้อง เดี๋ยวเปิดแฟลชแต่พี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว พุ้นโตปลา ตัวใหญ่ตัวน้อย สมกันอยู่นี่แหละ เอ้า เปิดแฟลชแต่พี่น้องเอ้ย หมาน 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 พี่น้องเอ้ย คันค่ำจังได๋ก็ พุ้น ออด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 อยู่พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ตัวน้อยสมกัน ปลาอยู่นี่ไข่ดีเด้พี่น้องเอ้ย เอา ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย มันสิหมานส่ำใดมื้อนี้ มา มาพี่น้อง อีกแต้มหนึ่งนะ แต้มนี้คือสิเป็นแต้มสุดท้าย การที่ถ่ายทำนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งล่ะ เปิดแฟลชลงน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำมันอยู่ใกล้น้ำโพด น้ำตื้น ปลามันตื้นพี่น้องเอ้ย ค่อยไปปิดคลิปกันอยู่บ้านเนาะพี่น้องเอ้ย EP นี้ก็ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ค่อยไปปิดคลิปกันอยู่บ้าน หมานแน่อยู่มาเบิ่งแล้ว ปลาเข้าดีแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ จักสิอยู่ได้จักทุ่มเลยพี่น้องเอ้ย คันบ่มีอันเซียนเบ็ดมาก็จักสิจั่งใดเลยพี่น้อง นั่งผู้เดียวร้อนๆอยู่ <laughs> ฮะ ค่อยไปปิดคลิปกันอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคันเปิดแฟลชลงหนองน้ำก็ไฟมันลงพี่น้องเอ้ย เอา ค่อยไปปิดคลิปกันอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องเอ้ย มาปิดคลิปอยู่บ้าน ได้ 2 โลพอดีพี่น้องเอ้ย หมานอยู่มื้อนี้ EP นี่พี่น้องเอ้ย ตกปลาไปตกปลามา นั่งอยู่ผู้เดียวหลอนพี่น้อง บ่กล้า เลยออกมาซะ มาฮอดบ้านจักทุ่มแล้วนี่ลุงเนก เนี่ยลุงเนก โอ้ย กระเทยเฒ่า
2 ทุ่ม
มาฮอดบ้าน 2 ทุ่มพอดีพี่น้องเอ้ย
ก็เอิ้นกระเทยเฒ่า ก็เอิ้นกระเทยเฒ่า ก็เอิ้นกระเทยเฒ่า
ได้ 2 โลพอดีครับ เอ้า EP นี่หมานแน่อยู่พี่น้องเอ้ย EP 105 ให้เอฟซีป๋าเบิร์ตอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน EP หน้าจั่งว่ากันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ เอฟซีเอ้ย เอา ครับ สวัสดีครับ